ถ้าวันนี้คุณหาเงินได้แล้วคุณใช้หมด คุณจะไม่มีทางซื้อของที่คุณอยากได้ในอนาคต ผมอยากจะให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบ หากคุณมีฝันแล้วอยากจะทำฝันให้เป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่คุณต้องการนะครับ วิธีก็คือวันนี้ถ้าคุณมีเงินอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วคุณหารายได้เสริม ถ้าย้อนกลับไปยุคเก่าแล้วกันนะ ยุคเก่าก็จะเป็น สมมติยุคเก่าเนาะ ตลาดนัดแล้วกันนะ ก็อาจจะแบบทำงานมาใช่ปะเราก็ต้องไปหารายได้เสริมหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม นะครับเพื่อไปขายของตลาดนัดใช่ไหมครับก็อาจจะลงทุนประมาณสักพันหนึ่งได้กำไรสักสามร้อยใช่ไหมครับก็จะมีเงินเพิ่มมาวันละสามร้อยสมมตินะ แล้วก็ แต่ก่อนเนี่ยไม่มีโควิดเนาะก็อาจจะขายดีหน่อยนะก็อาจจะแบบได้วันละพันหากแล้วอาจจะเหลือกำไรวันละห้าร้อยอ่ะสมมตินะอย่างนี้นะพูดถึงอาจจะขายมากกว่านั้นแล้วกำไรห้าร้อยก็ได้ไม่เป็นไร อ่ะเราก็จะมีรายได้เสริมวันละห้าร้อยสมมติถ้าเราออกนัดทุกวันเราก็จะมีเงินเพิ่มมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสมมติทุกวันเลยนะและมีบางวันที่ขายดีมากกับขายดีน้อยเฉลี่ยเฉลี่ยก็คือวันละห้าร้อยเนาะ แสดงว่าเราจะมีรายได้ประจำหมื่นหนึ่งแล้วก็กำไรจากการขายของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเห็นไหมอันนี้คือเป็นวิธีที่สามารถเพิ่มรายได้ทีนี้เราก็จะต้องเก็บแบ่งสัดส่วนว่าเฮ้ยเราจะต้องออมเงินไหมหรือลงทุนกับหุ้นไหมเพื่อระยะผลระยะยาวหรือระยะสั้นเนี่ยให้มันเพิ่มขึ้นนะหรือถ้าคุณใช้หมด สองหมื่นห้าพัน ก็หมดคุณก็ต้องทำใหม่ใช่ไหมครับสิ่งถัดมาที่โลกของเราที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนาะก็จะเป็นในเรื่องของการขายของออนไลน์ที่แบบอ่าไม่ต้องไปตลาดนัดและอยู่ที่ไหนก็ได้บางทีก็ไม่ต้องสต็อกของด้วยซ้ำเป็น dropship ก็ได้นึกออกไหมฮะแบบอ่าเข้ากลุ่มนู้นเข้ากลุ่มนี้เสียค่าสมัครแค่ร้อยสองร้อยแล้วก็สามารถนะไปโพสต์นะครับสินค้าต่างๆนะเก็บค่าคอมมิชชั่นหรือเรียกว่านายหน้านั่นเองนะก็สามารถทำได้เหมือนกันทุกวันนี้เนี่ยผมเห็นคนนะครับที่เขาทำเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยก็ทำกำไรจากนะเป็นพ่อค้านายหน้าไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าเสื้อผ้าพ่อค้านายหน้านะรถยนต์อสังหาประกันชีวิตหรืออะไรต่างๆนะมีรายได้เสริมมากกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่น บาททั้งนั้นเลย คนที่จริงจังอาจจะได้มากกว่านั้นอาจจะเกิน ห้าหมื่น เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นช่องทางที่เป็นเกี่ยวกับโลกปัจจุบันที่เขาเป็นออนไลน์กันแล้วเนาะแล้วก็ช่องทางถัดไปก็จะเป็น skill ของตัวเอง ช่องทางที่สามก็จะเป็น skill ของตัวเองก็คือเราทำงานประจำก็จริงแต่เรามีความสามารถในด้านอื่นๆเช่นเราชอบดนตรีเราสามารถเปิดสอนดนตรีได้เราชอบพูดและให้แรงบันดาลใจคนแล้วก็สอนอะไรเกี่ยวกับเกี่ยวกับที่คุณถนัดเช่นดูดวงไหมหรือสอนการตลาดอย่างผมก็มีการตลาดเนาะหรือสอนเทรดหุ้นเนี่ยอย่างผมสอนเทรดหุ้นใช่ไหมครับหรือบางคนสอนร้องเพลงนะแบบมี งานประจำก็จริงแต่ว่ารายได้รายได้เสริมเนี่ยก็รับงานร้องเพลงใช่ไหมแล้วก็เปิดสอนงานร้องเพลงอาจจะเป็นชั่วโมงละห้าร้อยอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้อันนี้เป็น skill ทักษะบางคนทำกราฟิกออกแบบกราฟิก ดีไซเนอร์แล้วก็เกี่ยวกับ รับทำเว็บไซต์อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยผมก็รับทำ เว็บไซต์ใช่ไหมแล้วก็ sales page นะรับทำแล้วก็บางคนก็ทำอะไรดีขายขนมแล้วก็สอนทำขนมเบเกอรี่รวมไปถึงแบบสอนทำน้ำชงต่างๆอะไรเงี้ยก็ทำทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ก็สามารถเป็น skill ที่เราสามารถเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองได้นะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยมันจะมีข้อที่สี่ที่ผมทำอยู่ก็คือปัจจุบันเนี่ยก็คือ อ่าเราเนี่ยเทรดเป็นเทรดเดอร์เนาะเราก็จะเทรดพอเทรดเนี่ยเราก็จะสอนเทรดใช่ไหมครับทีเนี้ยที่รายได้มันมากขึ้นเพราะว่า skill ของการเทรดเดอร์เนี่ยมันมากขึ้น เราไม่ได้ทำให้กับบริษัทต่างๆ เราทำให้กับตัวเอง วันนี้เราอยากทำพันหนึ่งเราก็ทำวันนี้เราอยากหมื่นหนึ่งเราก็ทำเราอยู่ที่ว่าเราจะทำเท่าไหร่โดยที่เป้าหมายของเราเนี่ยไม่ต้องเกินฝันของเรานะไม่ต้องเกินแรงที่เรามีความสามารถ สมมติเรามีความสามารถพันหนึ่งเราก็ต้องเอาเป้าพันหนึ่งก่อนช่วงแรกผมก็เอาเป้าแค่พันหนึ่งเหมือนกัน แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถวางเป้าได้ขยับมากขึ้นนะครับก็เรื่องของ skill ในการเทรดนะเราก็สามารถเทรดเราก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะก็คือหมายถึงได้ได้อย่างดีขึ้นนะแล้วก็ข้อที่สองก็คือสอนเทรดนะครับเห็นไหมเราก็จะมีความสามารถมากขึ้นแบบนี้ครับก็ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นจนจบนะต้องบอกว่าบางคนอาจจะทำ choice หนึ่งอาจจะทำสอง choice อย่างผมตั้งแต่ต้นจนจบทำมาหมดทุกอย่างเลยนะก็เอาเป็นว่าเราอยากพัฒนาตัวเองเนาะแล้วเราอยากมีนะครับชีวิตที่ดีขึ้นก็เลยทำสิ่งที่ผมพูดไปครับ ใครที่นะครับยังท้อแท้นะผมเชื่อได้เลยว่าถ้าคุณพยายามนะครับไปอีกสักนิดหนึ่งนะคุณเจอฝันที่คุณสวยงามแน่นอน และอย่าลืมแบ่งเงินครับรายได้จัดสรรปันส่วนคือลงทุนในหุ้นและลงทุนเทรดระยะสั้นแล้วก็รวมไปถึงวางแผนออมเงินของคุณเพื่อไปถึงเป้าหมายเนาะผมกว่าจะได้รถคันนี้นะไม่ได้ใช้เวลาหนึ่งวัน แล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาหนึ่งปีนะครับนะใช้เวลานานพอสมควรที่จะสามารถนะซื้อรถคันนี้ได้โอเค แล้วเจอกัน Bankr Trader สองพันยี่สิบสามใครอยากเรียนกับผมก็สามารถทักมาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง หก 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 หนึ่ง นะครับ Bankr Trader นะครับ take care ทุกคน แล้วปีหน้านะครับใครมาเรียน วี ไอ พี กับผมนะครับได้นอนพูลวิลล่าหลังนี้นะครับมีสระน้ำด้วยนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ